สินค้าตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับสาวๆที่ขนขี้แร้ขึ้นหลายแล้วก็ขี้คร้านโกนโดยใช้มีดโกนห่าลางเที่ยมันเป็นตอผมก็สิแนะนำตัวนี้ครับฮันนี่แว็กว่าซั่นว่าของแถมมาให้ก็คือไม้แล้วก็ผ้าเปิดฝาออกมาก็หอมเหนียวตุ้ยๆครับขนมปังอยู่ไสสูโอเคเฮามาเริ่มแว็กกันเลยจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำผึ้งฮันนี่เฮานี่ป้ายใส่ขี้ตะแลครับใส่ขนขี้ตะแลใส่ให้ทั่วเลยเด้อครับค่อยๆป้ายเด้อครับเด้อเขาบอกว่าให้ป้ายตามแนวของเส้นขนขี้ตะแลเด้อครับจากนั้นเฮาก็เอาผ้าครับมาประกบมาแปะไว้แล้วก็รูดๆๆให้ผ้ากับเนื้อเจลมันติดกันนะครับลูบไปเรื่อยๆครับจนเฮาคิดว่ามันติดกับเนื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเฮาค่อยไปเฮ็ดอีกฝั่งหนึ่งครับพอมาฝั่งนี้เฮาก็เฮ็ดคือฝั่งนั้นครับเฮาก็ต่อยเนื้อนี่มาใส่ขนขี้ตะแลคือเก่าครับป้ายให้ทั่วเด้อค่อยๆป้ายไปครับจากนั้นก็เอาผ้ามาประกบไว้คือเก่าแล้วก็ค่อยๆลูบคือเก่าครับลูบๆๆไปให้มันติดกับผ้าคือเก่าครับจากนั้นผมก็สิดึงแนะนำให้ดึงย้อนเด้อครับแล้วก็ดึงแฮงๆอย่าดึงค่อยหลังจากดึงออกมาแล้วขนขี้ตะแลก็สิติดนำผ้าประมาณนี้ครับแล้วค่อยมาดึงอีกฝั่งหนึ่งดึงคือเก่าครับแต่ว่าทางนี้ออกบ่ค่อยเบิดครับเฮาก็ค่อยเอาอันเก่านี่มาแปะแล้วก็ดึงอีกเที่ยนึง ดึงไปจนกว่ามันบ่มีขนเหลือพู้นแหล้วครับเห็นบ่ครับเนียนกริบว่าแม่นดากเด็กน้อยครับผู้ใดอยากได้ก็กดลิงก์ใต้ตะกร้าได้เด้อครับเห็นบ่มันติดออกมานำผ้าครับผมมาตรฐานบ่หมู่เจ้าว่าเดี๋ยวเบิ่งขวดว่ามันขวดแบรนด์